ไม่ค่อยมีใครมาทำข่าวเท่าไหร่
ลำบากก็ลำบากนะคะ
ครับ
เพราะว่า คือบางบ้านบางหลังมันก็จมหมดอะ
อืม แล้วนี่เรือนี่เอาเข้ามาในบ้าน เราได้เทิร์นสิ่งของไว้ตรงไหนบ้างไงฮะ
เนี่ยค่ะ
ไว้กับโฟมเนี่ยค่ะ
พอดีทางอบจค่ะเขาให้โฟมก็เลย
ได้เอามาหนุนของค่ะ
บรรทุกของมา
อืม
บางบ้านอย่างบ้านหนูก็เอาไปหนุนนอนแต่บ้านหนูอยู่ริมแม่น้ำ
ค่ะแต่บางบ้านก็เอาไป
อ๋อครับ
ค่ะเพราะน้ำมันเยอะ
ใช้หนุนนอน
นี่ท่วมขังมากี่เดือนแล้วครับ
ประมาณ
ที่ท่วมเยอะๆนี่ก็
กลางกลางสิงหา
ค่ะ
กลางกลางสิงหาค่ะ
กลางสิงหา
แต่ถ้ามันหนักก็ตุลาเนี่ยค่ะที่มันจะขึ้นขนาดนี้จ้ะ
อืม
กันยาตุลาเนี่ยแหละค่ะสองเดือน
ก็ 2 เดือนกว่า
จ้ะ
2 เดือนกว่าค่ะประมาณ2 เดือนครึ่ง
ครับ
ค่ะ
อ๋อใช้โฟมอันเนี้ยโฟมใหม่ไม่มีให้อ่ะครับ
เล่นน้ำครับ
แล้วเราว่ายน้ำเก่งป่ะว่ายน้ำเป็นป่ะ
ว่ายเป็นแต่ว่ายไม่แข็ง
ผมก็ว่ายเป็นครับ
เอาเหรอเอาแล้วไม่กลัวจมเหรอ
ไม่กลัวครับ ผมอุดมชูชีพ
อยากที่ผมโดดโชว์ครับ
ฮะ เอาเหรอ อ๋อ นี่เราเอาเสื้อชูชีพช่วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ไอ้ปูน้ำพวกนี้ไม่ลึก
ท่วมมาได้กี่เดือนแล้วครับ
เข้าเดือนที่สามแล้วมั้งคะ
เข้าเดือนที่สามเหรอแล้วที่บ้านท่วมเยอะไหมฮะ
ท่วมเยอะ
เอาแล้ว ที่บ้านปลูกกี่ชั้นน่ะ
สองชั้นค่ะ
อ๋อได้อยู่ชั้นบนนะอืม
ชั้นบนก็ ถ้ามันไอ้นี่ก็คงจะไม่รอด <laughs> เพราะว่ามันต่ำนะคะ
อืมมีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลอะไรบ้างหรือยังมี มาให้พวกถุงยังชีพอะไรบ้างหรือยังฮะ
ก็มีไปเรื่อยๆค่ะมีมาแจกมาอะไรให้บ้านละหนึ่งถุง
อ๋อ
ก็เข้ามาเป็นบางวันอะ2-3 วันมาครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
สาม สองหนึ่ง
ขอโทษนะ ไปเลยดิ
เอ้ย อย่าสิ